สวัสดีครับน้องชายทันเต้โอ้ชนะติดต่ออีไฟแล้วเนี่ย
สองไฟต์ครับ
อ่า เรียกความมั่นใจมาได้แล้วนะอาชีพเท่าไหร่ขึ้นไป
ยังไม่รู้ครับยังไม่ได้นับ
จะได้แน่นอนนะ
ทำไมวันนี้มาโหดจังเลยอ่ะ
ก็เตรียมหมัดเตรียมศอกมาครับ เพราะว่าเขามีเข่าเข่าแล้วพี่เขาก็อาวุธหนักด้วยครับ
เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยแพ้เขาอะนะ <laughs> สิงห์ดำก็เรียบร้อยมาแล้ว
ก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่
เป็นไงบ้างต้นต้นๆอึดอัดอะไรบ้างไหม
อะไรครับ
ต้นต้นๆอึดอัดอะไรบ้างไหม
ก็มี
สวัสดีครับน้องชายทันเต้โอ้ชนะติดต่ออีไฟแล้วเนี่ย
สองไฟต์ครับ
อ่า เรียกความมั่นใจมาได้แล้วนะอาชีพเท่าไหร่ขึ้นไป
ยังไม่รู้ครับยังไม่ได้นับ
จะได้แน่นอนนะ
ทำไมวันนี้มาโหดจังเลยอ่ะ
ก็เตรียมหมัดเตรียมศอกมาครับ เพราะว่าเขามีเข่าเข่าแล้วพี่เขาก็อาวุธหนักด้วยครับ
เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยแพ้เขาอะนะ <laughs> สิงห์ดำก็เรียบร้อยมาแล้ว
ก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่
เป็นไงบ้างต้นต้นๆอึดอัดอะไรบ้างไหม
อะไรครับ
ต้นต้นๆอึดอัดอะไรบ้างไหม
ก็มีอึดอัดบ้างครับเพราะว่าพี่เขาก็มีเตะขาแล้วมีขาชาไปบ้างครับขาชาไป
อ๋อ
รอบหนึ่ง
แล้ววันนี้เราเจ็บไหมเนี่ย
ไม่ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเลย เออ แล้วคิดยังไงแบบว่าเดินเข้าไปต่อยหมัด
เออต่อยท้องไม่กลัวโดนบวกศอกเหรอ
ก็เห็นเห็นตอนเขามีมีอาการครับเพราะว่า
อ๋อ
ต้องต้องปิดบัญชีให้ได้ครับเพราะว่า
เอ้ยขึ้นเออ
ถ้าสมมุติเขาหายมาแล้วพี่เขาอาจจะแรงได้ พี่เขาก็แบบแรงดีด้วยครับ
ถามนิด
อาจจะพลิกมาได้ครับ
ถามนิดนึงครับ จังหวะที่เขาเมาแรกอ่ะ จังหวะนั้นเราคิดว่าน่านับไหม
เออ
ก็
ที่ที่มุมเนี่ยไม่น่านะ
ไม่น่าเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาก็ลุกเร็วด้วยครับ
เสียหลักกันนะน่าเสียหลักนะ
แล้วก็มีจังหวะรู้รู้ว่าแตกก็คือเห็นเลือดตรงนี้ครับ ก็
เยอะไหมน้องชายแต่แต่แตกใหญ่ไหม
อะไรครับ
เป็นหลุมเลยไหม
น่าจะใหญ่ครับตอนแรกผมตกใจนึกว่าตัวเองแตกด้วยครับ
ใหญ่อยู่
กลัวเลย กลัวเข็มเลย
คิดว่าถ้าเกมยืดเยื้อไปไปปลายนี่เป็นไงบ้างอึดอัดไหม
ก็ มีหน้าเสียวไหมครับ
แล้วโดยรวมพอใจไหมเกมจบแบบไม่ครบยก
ก็พอใจอยู่ครับถือว่าก็โอเคอยู่ครับ
โอเค
อยากแก้มือกับใครบ้างไหมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
วันนี้
เราคู่ปรับเยอะ
แพ้แพ้ใครมา
ยังยังไม่รู้เลยครับ
นะเออคู่ปรับเยอะนะ
แพ้ใครมาบ้าง
แพ้เยอะมากในช่วงนั้นอะแซมสันไหวไหม
ได้ครับสั้นๆก็ต่อยได้
อ่าแซมสันแล้วก็ใครนะแชมป์แชมป์ร้อยห้าปอนด์นี่เสียไปแล้วชื่ออะไรนะ
ผาด่านไหม
อาดาน
เพชรพดานเออพ
อ่าปาดาเราก็แพ้มา
เขาเขาน่าจะ
ดานน่าน่าแก้ไหม
เขาปล่อยมาได้ครับเขาเขาต่อยร้อยห้าหรือเปล่า
อ๋อบ่อยเออเขาร้อยห้าเราร้อยสิบแล้วนะร้อยเจ็ดร้อยสิบ
อ้าววันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอบคุณทีมงานครับ ขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็ขอโทษพี่เอ่ออะไรพี่
กล้าณรงค์พันพินิจ
กล้าลงค์ด้วยครับพี่กล้าลงค์ขอโทษด้วยครับ
เอาครับนี่หลังเกมของเจ้าตันเทพ
เป็นเกมกีฬาครับ
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยน้อง
โตรามินทราประมาณนี้